รู้จักไว้ก่อนพลาดบัญชีม้า 5 สี คือบัญชีที่พวกแก๊งมิจฉาชีพ ใช้เป็นเครื่องมือก่ออาชญากรรมทางการเงิน ไม่ว่าจะเอาไว้ฟอกเงินโอนเงินผิดกฎหมาย หรือหลอกลวงคนอื่น บัญชีม้า 5 สีนะครับตำรวจเขาแบ่งไว้ตามพฤติกรรมการใช้ 1. บัญชีม้าสีขาวคนเปิดบัญชีให้มิจฉาชีพโดยรู้ตัวเต็มๆเช่น รับจ้างเปิดแลกเงินไม่กี่ร้อยแต่เสี่ยงคุกทันทีครับ 2. บัญชีม้าสีเทา คนเปิดบัญชีให้คนอื่นใช้โดยอ้างไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร แต่จริง ๆ ก็ปล่อยปละละเลยไม่ตรวจสอบ ถือว่ามีส่วนในความผิดครับ 3. บัญชีม้าสีดำครับ บัญชีที่มิจฉาชีพขโมยข้อมูลเอามาเปิดนะครับ เช่นใช้บัตรประชาชนปลอม เอกสารปลอม คนเจ้าของตัวจริงไม่รู้เรื่องเลยนะครับ แต่ก็เดือดร้อนต้องตามแก้ 4. ครับ บัญชีม้าสีแดง ใช้บัญชีเพื่อหมุนเวียนฟอกเงินโดยตรง เช่น เครือข่ายพนันออนไลน์ แชร์ลูกโซ่ หลอกลงทุน 5 ครับ บัญชีม้าสีทอง บัญชีที่เปิดโดยผู้มีอิทธิพลหรือกระบวนการใหญ่ ใช้เงินมหาศาลอันตรายสุดๆครับ สรุปง่ายๆ ไม่ว่าจะสีไหนก็มีแต่พังครับ อย่าไปรับจ้างเปิด อย่าให้ใครยืมบัญชี โดยที่เสียทั้งชื่อทั้งอนาคตครับ